หิวข้าวค่ะ หิวข้าวก็เลยระหว่างขากลับจากหัวหิน ก็เลยพาเด็กๆมาทานข้าว ก็เลยไป search เจอที่นี่ค่ะ ลูกแม่จันบางตะบูนที่คลองโคน วันนี้ก็จะมาชิมกันครั้งแรก
อาหารราคา
อาหารราคาไม่เลย
แรงไหม
จะบอกว่า ถ้าเจอตั้งแต่เมื่อวานก็คืออิ่มแล้วค่ะ <laughs> นี่กับข้าวโอเค เดี๋ยวรอเมนูมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู มาแล้ว โอเคค่ะ กับข้าวมาเร็วมากทุกคน กับข้าวมาเร็วมาก คือถ้าหิวหิวมานี่คือมาเลย นี่เลย อันนี้เมนูของเด็กๆเขา อันนี้เมนูโปรดของพี่มินนี่อะไรนะ หมึกผัดไข่เค็ม ขออนุญาตนะคะ
แกะแกะลูกแกะ
โอ้ชิ้นใหญ่ไป อร่อยมาก เธอไม่ถ่ายภาพนิ่งเหรอ
ถ่ายไปแล้วค่ะ อันนี้ต่อไป
อร่อยมาก
มินี่ตักขึ้นให้พี่มิวหน่อย ตักลอง น้ำจิ้มเลย ตักไข่ปลาแล้ว
เอาน้ำจิ้มอันนู้นมั้งน้ำจิ้มปลามั้ง
อ๋อ น่ากินอันนี้คืออะไร
น่ากินมาก ของชอบน้ำๆเลย
พี่มิวตักขึ้นให้หน่อย
ของชอบน้ำๆเลย ต้มส้มปลากระบอก มาคลองโคนต้องได้กินนะคะ นั่นแหละ ทุกคน
ดูหน้าเด็กๆ
แม่ขอไข่หน่อยนะ นี่เลย เมื่อกี้นะคะ เอาไม่หาย เมื่อกี้นะคะ เกือบแล้ว เมื่อกี้เกือบจะสั่งอะไรนะ น้ำพริกกะปิไทยชะครามใช่ไหมไทยชะครามมาคลองโคนต้องกินชะคราม แต่ว่านึกได้ว่าพี่มินนี่ชอบกินน้ำพริกไข่ปูคุณแม่ก็เลย สั่งน้ำพริกไข่ปูของพี่มินนี่ด้วยจ้า
แม่ชิม วางได้เลย โอ้ยโดนแขน
<laughs> โอเค นี่เลย อันนี้ของชอบพี่มินนี่เลย
อันนี้คือ
กุ้งซอสมะขามค่ะ เมื่อวานไปเจอร้านแบบที่ไม่ happy มากเลย วันนี้ก็คือ จะบอกว่า happy มาก
แต่ชื่อร้านเราไม่บอก
ขอไม่บอกร้าน ว่ามินนี่ชอบแน่
ชิมนะกู ชิมรวดเดียวเลย
อันนี้ขออนุญาตน้องมิวนะคะ ขออนุญาตน้องมิวขโมยไข่ปลาริวกิวนางมาหนึ่งอัน ไข่ปลาริวกิว แกงส้มไข่ปลาริวกิว อร่อย ขอลองเมนูอีกอันนึง
ทำไมที่นี่ต้องกิน
อัน มาที่คลองโคนแนะนำเมนูนี้เลย ต้มส้มปลากระบอก แกงส้มปลากระบอกปะต้มส้มปลากระบอก Original มาก อยากเป็นลูกสะใภ้คลองโคนเลย
แต่ผักที่นี่นะจะขึ้นชื่อคืออันนี้นะ ผัก
แต่จริงๆแล้วผักอะ แนะนำว่าถ้ามาคลองโคนเราต้องกินผักใบชะคราม
เนี่ยคือใบชะคราม
นี่คือใบชะคราม ราดซอสเอ้ยไม่ใช่ราดกะทิ เดี๋ยวนะคะ อันนี้น้ำพริกไข่ปูทุกคน แล้วน้ำพริกไข่ปูที่นี่ใส่ไอ้นี่ด้วยอะ อะไรนะ เม็ด
พริกไทย
พริกไทย อืม
ไง
เอาว่ะจาน
ได้ไหม โอเค ทานข้าวบ๊ายบาย
ที่นี่คือ รูปแม่จัน แม่ลูกจัน
นั่นไงมีป้ายข้างหลังเลย ไม่รู้จัก
โอเคใช่ปะ